NISSAN MARCH 1.2 E ปี 2019 ครับ ราคาเพียงแค่ 278,000 บาทนะครับผม เครดิตดีนะครับ ขับฟรี 90 วันนะครับ คันนี้นะฮะฟรีดาวน์ครับผมผ่อนอยู่ 5,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถเอารถอเนกประสงค์
ซื้อรถยนต์มือสองต้องที่ศรีสะเกษพงษ์นิเวศเท่านั้นนะครับ เพราะที่นี่เรามีประสบการณ์และเปิดมายาวนานกว่า 30 ปี มีรถมือสองสภาพสวยให้เลือกชมมากกว่า 100 คัน รับประกันรถทุกคันไม่มีอุบัติเหตุ 100%หากซื้อไปแล้วตรวจพบว่าเป็นรถอุบัติเหตุ ทางร้านยินดีรับคืน และมีค่าเสียเวลาให้อีก 100,000 บาท ศรีสะเกษพงษ์นิเวศการันตีคุณภาพ รถสวย 5 ดาวทุกคัน ตรวจสอบสภาพรถยนต์มือสองกับบริษัทชั้นนำมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น กูสเปคชั่น ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้าง สภาพภายนอก ภายใน เครื่องยนต์ และระบบไฟฟ้าเบื้องต้น
มาชมด้วยกันครับกับเจ้า NISSAN MARCH เก๋งประหยัดน้ำมันคันนี้เหมาะกับในยุคแบบนี้เลยนะครับผมมาด้วยสีดำสวยมากๆนะครับคันนี้ มาด้วยไฟหน้านะครับขนาดใหญ่นะครับ พร้อมไฟเลี้ยวนะครับผมแล้วก็ข้างล่างก็แอบมีไฟตัดหมอกเล็กน้อยนะครับผมกระจังหน้านะครับตัว U นะครับโครเมียมนะครับ ตัดด้วยสีดำดูดีดูเด่นมากๆนะครับคันนี้มาด้วยแม็กแต่งนะฮะไอ้แม็กแต่งทั้ง 4 ล้อ แล้วก็ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ R15 นะครับคันนี้นะ สวยแล้วก็ใหม่มากๆนะครับ เลขไมล์33,000 กิโลเมตรนะครับ กับเจ้า NISSAN MARCH คันนี้นะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นแฮชแบ็กนะครับแฮชแบ็ก5ประตูนะครับผมนะเป็นรถอเนกประสงค์เก๋งเล็กอเนกประสงค์ว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะเก๋งเล็กอเนกประสงค์นะครับนี่สวยมากๆนะครับยางใหม่แม็กสวยเลยนะครับยางใหม่แม็กสวยเลยนะครับนะมาดูด้วยกันนะครับกับแฮชแบ็กคันนี้เนี่ยอเนกประสงค์ยังไงนะครับนี่เปิดออกมาก็เป็นแฮชแบ็กอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ <coughs> ในส่วนตรงนี้นะครับเนี่ยมาดูด้วยกันนะเดิมๆมากๆนะครับ <coughs> เบาะนะครับสองแถวนะครับ ก็เบาะหลังนะสามารถพับอิสระได้นะครับ แยกพับอิสระได้นี่นะครับ เหมาะนะไม่ว่าใช้งานนะครับเล็กๆน้อยๆหรือใช้งานขนของก็ได้นะเห็นไหมฮะนี่คือแฮชแบ็กนะครับ5ประตูนะครับ NISSAN MARCH ของเรานะครับนี่สวยเลยนะครับ เพดานต่างๆนะครับ ภายในนะก็ถือว่ากว้างนะ เหมือนเก๋งเล็กแต่ว่าข้างในก็ดูกว้างนะครับ ผมนะข้างในก็ดูกว้างนะครับนี่เห็นไหมเราพับเบาะนะครับ ก็สามารถขนของนะฮะต่างๆได้นะครับ กับคันนี้นะ พามาดูด้วยกันครับข้างในฮะ เกียร์ออโต้นะครับเบาะเป็นเบาะผ้าอย่างดีนะครับอย่างหนาอย่างสุดยอดอะนะครับผมนี่ ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ รับประกันนะครับเดิมนะครับเดิม 100% นะครับคันนี้นะ เดิม 100% นะครับโอ้โหแกะยากมาก นี่ฮะรถมันเดิมครับมันเลยแกะยากนะครับตะเข็บเดิมนะครับตะเข็บเดิม ทั้ง4ด้านนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ รับประกันได้เลยนะครับ ศรีสะเกษพงษ์นิเวศเรานะครับทำ เรียกว่าขายรถมา เกือบ40 ปีแล้วครับนะครับเชื่อมั่นในคุณภาพและราคาของเราได้เลยนะครับว่าถูกที่สุดนะครับถูกสุดๆนะแถมยังมีบริการทำสัญญาพร้อมส่งรถให้ถึงที่ต่างหากนะครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลยังไงเรามีรถสไลด์เรามีเทรลเลอร์นะครับที่ไปส่งให้นะครับ หายห่วงนะครับเรื่องคุณภาพและความปลอดภัยในการไปส่งรถของเรานะครับผมนี่ สวยมากๆนะกับ NISSAN MARCH คันนี้นะครับนี่ เบาะอะไรต่างๆก็สวยงามนะครับผมนะ มาไปสตาร์ทรถกันดูดีกว่านะครับ คันนี้มากุญแจ1ดอกเท่านั้นเองนะครับผมนะเป็นแบบรีโมทนะครับก็ถ้าลูกค้าซื้อไป กุญแจสำรองอาจจะต้องไปทำเพิ่มเองนะครับนะ แน่ สตาร์ทติดแล้วนะครับ 33,458 กิโลเมตรนะครับผมใช้งานน้อยมากๆนะปี 19 20 21 นะครับประมาณ2ปีนะครับผมก็ถือว่าใช้งานค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะครับผมนะมาด้วยคอนโซลนะครับแล้วก็มาด้วยหน้าจอนะครับแบบมีอะไรบ้างนะครับมาดูกัน FM AM AUX CD นะครับผมนะ F ส่วนบลูทูธไม่มีนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นเล็กบลูทูธไม่มีนะครับแต่ว่ามี AUX นะครับก็ต่อเสียบเข้า AUX ก็ได้นะครับไม่เปลืองแบตนะครับส่วน แอร์นะครับก็มาแบบ อนาล็อกนะครับหรือ manual นั่นเองนะครับแอร์แบบ manual นะครับเอาร้อนหนาวเย็นขนาดไหนก็ตามสบายนะฮะ เนี่ยตรงนี้ก็มีที่วางของมีที่วางแก้วนะครับเกียร์ออโต้นะ แล้วก็มีเกียร์ L ไว้ลงขึ้นลงทางลาดทางชันนะครับผมนะ ตรงนี้มีเก๊ะเก็บของ1นะครับ เก๊ะเก็บของ2ตรงนี้มีตรงที่วางอีกนะครับนี่แล้วก็มี USB AUX ตรงนี้ได้เลยนะครับฟังเพลงอะไรต่างๆก็ใช้ USB อยู่ AUX ก็ได้นะครับผมนะ Airbag 2ลูกนะครับฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับผมนะกระจกพับได้ด้วยไหม ไม่ได้นะคันนี้นะครับพับไม่ได้นะครับแต่ว่าปรับไฟฟ้าได้นะครับนี่ปรับไฟฟ้าได้นะครับพับไม่ได้แต่ว่าปรับไฟฟ้าได้นะครับ อ่ะส่วนนี้ก็เป็นกระจกขึ้นลงทั้ง4ด้านอยู่แล้วนะครับเพราะเป็น 1.2e นะครับผมนะสนใจอะไรไงก็ผมว่าน่าใช้นะยุคนี้น้ำมันก็ค่อนข้างราคาสูงแต่ว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นประหยัดประหยัดมากๆนะครับ นี่จำได้เลยนะครับรุ่นนี้นะไปฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยกันนะครับ ร้านตั้งอยู่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมบ้านใกล้เรือนเคียงก็เข้ามาดูได้นะครับ แต่หากไม่สะดวกนะครับ เรามีไฟแนนซ์นะทำสัญญาถึงที่นะครับ แล้วก็เราก็มีบริการรถสไลด์นะครับ ไปส่งให้ท่านถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับ ผมนะ อ่ะฟังเสียงเครื่องดูเครื่องด้วยกันนะครับ เครื่องเดิมนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ ไม่มีชำรุดนะครับนี่ ใส่ ABS ให้นะครับ น็อตเดิมนะครับ ไม่มีรอยขัดนะคันนี้ อาจจะมีเก็บสีให้บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่ารถเป็นสีดำนะครับ มีรอยขีดๆข่วนๆนี้เราก็เก็บให้นิดๆหน่อยๆนะครับคันนี้นะว่าอย่างนั้นเลยนะครับผมอ่ะ โอเคครับ ก็หากว่าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับกับ NISSAN MARCH นะครับ 1.2e นะครับ ปี 2019 คันนี้ 278,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ส่งอยู่งวดอยู่ 5,000 นิดๆเท่านั้นเองนะครับผมหากเครดิตดีนะครับมีเครดิตดีนะครับ ผมสามารถขับฟรี 90 วันได้ด้วยนะครับผมสนใจอะไรยังไงก็ติดต่อผมได้เลยนะครับผมกับโยพงษ์นิเวศนะครับ 0614744451 หรือ add ไลน์คุยกันที่ RZ444 นะครับ สอบถามคันอื่นๆได้เลยนะครับ มีอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ขอบคุณทุกท่านสำหรับคลิปนี้ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ